น่าจะยกไปสอนอแหละ ดีที่เอากุญแจมาก่อนเพราะไม่ได้เอา
ไลฟ์ ผ่านเพจ
โทรศัพท์อยู่คนเดียว
ตอนนี้ไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับ
แต่ช้าลีเฮียอย่างกับพวกกูมันอาชญากรข้ามโลกไอ้ควยตำรวจ
ไม่มีตามขั้นตอนเจรจาไม่มี
ขั้นตอนเจรจาเฮียอะไรไม่เคยให้กู3 นาทีพ่อมึงก็เก็บไม่ทันไอ้เฮีย แม่งอัดแน่นมาอย่างกับปลากระป๋องเลยให้พวกกูนับอีกไอ้ควายมึงนับเองไหมตำรวจหน้าเฮียไอ้สัตว์
ทุกคนไปตชดเยอะๆนะครับบอกให้เลยว่า มีงานแจก นั่งฟรีนั่งฟรี
ตอนช่วงเช้า6 โมงเย็นมีทางคฝ.ได้มาสลายการชุมนุม ของหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้เขาจะพาเราไปที่ไหน อยากให้ช่วยแชร์กันไปนะครับว่าให้คนประชาชนช่วยจับตาดูว่าเขาจะพาเราไปที่ไหน ตำรวจคฝ.เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับมากัน หลายกองร้อยเลยครับ
ตำรวจปวดขี้
มาพวกนี้แล้ว
กูปวดจริง
จริงเหรอ ตายแล้วพี่กู แวะปั๊มให้กูหน่อยแวะปั๊มให้หน่อยเดี๋ยวบอกคุยขับดิขอดิ
อันนี้ในเพจใช่ไหม
อันนี้คือเพื่อนเราที่ถูกล็อก
ของทั้งหมดไม่ได้อยู่ที่กทมนะอยู่ตามสนหมดต้องไปแจ้งเอาคืนหมด เอาจริงผมเช็คมาแล้ว นะ หมดแต่มันคนทุกอย่างนะ คนทุกอย่างเลย ตั้งแต่เต็นท์เนี่ยก่อนที่มันจะเอา มันพูดว่า มันจะให้ความ
อันนี้ทางตำรวจไม่รู้จะพาเราไปที่ไหนนะครับ ก็ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ
อาจจะเป็นตชดภาคหนึ่ง
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นตชด.ภาคหนึ่งหรือเปล่านะคะทุกคน
มันจะไม่เก็บที่เดิมนะมันจะใส่ถุงดำ
คือเขามาสลายการชุมนุมของเราตั้งแต่เช้าช่วงเช้าครับน่าจะตี 5กว่า
รถมอไซค์ก็
และให้เวลาเรา3 นาทีในการเก็บข้าวเก็บของ
แต่เราไม่ทำเรื่องเสียค่าปรับ
ตอนนี้เราก็เอากล้องไป ถ่ายมากไม่ได้นะครับเราตั้งตำรวจจับตาดูอยู่ เดี๋ยวจะโดนยึดโทรศัพท์
ตำรวจนะคะก็ได้โกหกพวกเรานะคะตอนแรกตำรวจบอกว่าตำรวจจะมีการพาพวกเราทุกคนนะคะไปที่สน.นางเลิ้งนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าตำรวจพาเราไปไหนซึ่งไกลจากสน.นางเลิ้งมากแล้วนะคะอาจจะเป็นตชด.ภาคหนึ่งหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันฝากทุกคนช่วยติดตามเพื่อนๆข้างนอกนะคะช่วยติดตามด้วยนะคะว่าทวงถามตำรวจว่าตำรวจจะพาพวกเราไปที่ไหนซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะตอนนี้
กทมครับ ตำรวจเฝ้าแล้วคือของทุกอย่างก็แล้วก็ขนขึ้นรถ อย่างในเดมา มันเก็บทุกอย่างเลย กลัวอย่างเดียวอ่ะแต่ที่ว่าโทรศัพท์ผมแบตหมดไง
มีใครป้าดักป้าเรียกนะ
จะหมดเลย กลัวอย่างเดียวโทรศัพท์ใครที่ไม่ล็อกรหัสแบตไม่หมดระวังนิดเดียว
ไฟป้า
มันล้วง
ไม่หมด
อันนี้คือรถคุมขังนะครับ
ข้อมูล
รถคุมขังที่ขังเรา
แบตหมด
นานๆข้างนอกก่อนไม่ไป
ไม่เลยครับ มากันเยอะๆนะตชด.
โทษนะพี่ ไม่เป็นไรยืนตรงนี้เลย
บังไว้บังไว้
ฝากช่วยแชร์กันด้วยนะครับคือเข้ามาสลายเราตั้งแต่ตี 5กว่าแล้วให้เวลาเรา3 นาทีในการเก็บข้าวของ คือตำรวจได้มาเวลาแบบเวลาที่เรากำลังตื่นนอนเลยแบบ
เนี่ยภาพแรกที่เขาเห็นนะวิ่งไปข้างหลัง
เขากะจะมาจับเราแน่ๆครับ
ไอ้เนี่ย ไม่ต้องเจรจาแล้วมั้งเห็นวิ่งออกมาก่อน
มันไม่ให้เราเจรจาเลย
ไอ้คิวแหละจะไปเจรจาก่อนมั้งลงไปก่อนเลย
มันใช่เพราะว่ามันเป็นทีมเจรจาไง
ตำรวจคือมาปิดทั้งหน้าข้างหลังหมู่บ้านเลยนะครับ คือมีชุดขอมามีทั้งโล่มีทั้งกระบอง มากันหลายกองร้อยนะครับปิดทั้งหน้าหลังหมู่บ้านคือเราไม่มีทาง ที่จะหนีหรืออะไรนะครับ แล้วเขาให้เวลาแค่3 นาทีแล้วเขาก็กระชับชิดหมู่บ้านมาให้อยู่ให้เราประกบให้เราอยู่ตรงกลางหมู่บ้านเหมือนเรา ให้เราจนตอกครับ ฝากแชร์ไปแบบให้รับรู้ร่วมกันด้วยนะครับว่าทางตำรวจได้ ดำเนินการแบบนี้มันแบบ ผิดหลัก สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานหรือเปล่าหรือ
ใครนั่งตรงนั้นวะล็อกเกอร์ เอาทิ้งให้หน่อยดิ เอานี้ทิ้งให้หน่อยดิ
เราแค่ออกมาแสดงความคิดเห็นเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร นี่คือเพื่อนเราที่โดนใส่กุญแจนะครับใส่ เคเบิลไทรัดข้อมือ ผมไลฟ์อยู่ผมไลฟ์อยู่
เข้ามา
ผมไลฟ์อยู่
หาคน
ไลฟ์อยู่
เรียนตั้ง20 20 30 คน ป้อมเรามีประมาณ20 30เรามี20 30
อะไรนะ
ในรถเรามีประมาณ20 คนหรือ30 คน
30 คน ที่นั่งกัน30 คนนะมันจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้นี้ข้างล่างก็20นะ
ตอนนี้เขาก็ขี่พาเราไปไหนก็ไม่รู้นะขี่มาไกลมากแล้วตอนแรกแจ้งว่าจะพาไปสอนอนางเลิ้งเพื่อไปลงบันทึกประจำวัน แต่ตอนนี้ขี่มาไกลมากแล้ว
30 คนข้างหลังอีก30 คนนะ30 คนข้างหลังอีก ข้างหลังอีก30 คน
คือเขาจับทั้งหมู่บ้านเลยครับ
32 3 คน
คือเขาล้อมหมู่บ้านเราเขาล้อมมาตั้งแต่ข้างหน้าข้างหลังหมู่บ้านคือมากันหลายกองร้อยมากครับมีทั้งโล่มีทั้งกระบอง และประกาศให้เราแบบเก็บของแค่3 นาที จากนั้นเขาก็แบบ บีบเราให้เราไปอยู่ตรงกลางให้เราไม่มีทางที่จะหนีหรืออะไรเลย แล้วก็ควบคุมตัวเราไปทีละคนทีละคน ขึ้นมาควบคุมตัวขึ้นมาขึ้นรถ ไปทีละคนทีละคนครับจนแบบหาย เราโดนจับกันทั้งหมู่บ้านตอนนี้
ยาวแล้วครับ ก็วิธีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีตามขั้นตอนอะไรเลยนะครับตั้งแต่ ยึดโทรศัพท์เราเนาะ ขึ้นมาเพื่อนของเราก็โดนยึดโทรศัพท์ไปหลายคนเลยนะครับไม่สามารถที่จะติดต่อ
มีเยาวชนไหม เขาอยู่กับเรา
ทนายหรือติดต่อญาติได้เลยทั้งที่มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับ
มีเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีไหมคะ มีใช่ไหม
แล้วเราก็ ไม่มีขั้นตอนในการเจรจาไม่มีขั้นตอนอะไรในการพูดคุยกันก่อนเขาเข้ามา ก็สลายเราเลยเราก็ ไม่มีโอกาสได้แม้แต่จะพูดอ่ะ แม้แต่ขนาดจะเก็บของยังเขายังไม่ให้โอกาสเก็บของอ่ะ
3 นาทีพี่
ให้เวลาเก็บของแค่3 นาที
3 นาทีพี่
ตอนนี้
เราก็ยืนยันตลอดว่าให้แค่3
ถ้าทางไปเราได้ไปตชดใช่ไหมหรือที่ไหนก็ไม่รู้เขาอยู่บนทางด่วนยาวเลยครับ โดนสลายการชุมนุมของหมู่บ้านทะลุฟ้านะครับ ตอนเช้ามืดเลยครับคฝ.มาประมาณ โอ้เยอะปิดล้อมทั้งหน้าล้อมทั้งหลังมันก็เลยทำให้ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยครับ ทั้งที่เราไม่ได้ขัดขืนหรือเราต่อสู้อะไรใดๆเลย แต่เราก็โดนจับ โดนยึดโดนสลายมาโดยไม่มีขั้นตอนของการเจรจาอะไรต่างๆ เลยก็ถือว่า ตกใจกันเยอะอยู่ครับ ตอนนี้อยู่ในรถก็มีประมาณ เกือบ30 คนนะครับ ที่ถูกจับแล้วก็มีเพื่อนอีกหลายคันอยู่ครับ ตอนนี้
โคตรร้อนเลยไอ้เหี้ย คุย
ก็ฝากติดตามนะพอดี เราก็ไม่รู้วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย เราก็ไม่รู้ว่ามันกระบวนการมันจะยังไง ครับหมู่บ้านทะลุฟ้าเรา
อยากให้ทุกคนติดตามผ่านเพจนะคะ ว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนหรือแบบยังไง เพราะว่าเขาแจ้งว่าจะพาไปสอนอนางเลิ้งแต่ตอนนี้คือขึ้นทางด่วนมาแล้วไกลมากไม่รู้จะพากูไปไหน ไอ้เหี้ยมึงเป็นตำรวจหรือมึงเป็นผู้ร้ายนี่ไอ้สัตว์งงไปหมดแล้ว
เดี๋ยวคนไปเลยพูดความรู้สึกไปเลย
ความรู้สึกแล้วก็ตอนนี้ก็ ค่ะก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็คือตำรวจไม่ปฏิบัติตามขั้นตอน คือเราไม่เข้าใจว่า จะเข้ามาสลายการชุมนุมเราทำไมถึงไม่มีการแจ้งหรือว่าไม่มีการทำตามขั้นตอนไม่มีการเจรจาใดๆเลยนะคะ อย่างที่เพื่อนพูด หลายคนก็โดนจับอัดกันมาอยู่ในรถคันแค่นี้เขาอัดเรามา30กว่าคน ขนาดเราบอกว่ามีคนแก่อยู่ด้วยหายใจไม่ออก ให้รอรถคันใหม่ได้ไหมเขาก็ยัง ปิดประตูใส่หน้าพวกเราแล้วก็ขังพวกเราไว้ในรถแล้วก็พาพวกเรามานั่นแหละค่ะ ตอนแรก ที่เรากำลังพยายามที่จะไลฟ์นะคะ ตอนที่คฝ.เข้ามา ท่าทางของเขา ดูไม่ได้เป็นมิตรกับเราเลยด้วยซ้ำเขาไม่ได้ต้องการจะเจรจากับเราเลยด้วยซ้ำนะคะ คือเขายังมีการข่มขู่อีกต่างหากว่าถ้าทางพวกเราเนี่ยมีการไลฟ์สดนะคะเขาก็จะไม่มีการเจรจาแล้ว ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าถ้าตอนนั้นอ่ะเราไม่สามารถที่จะไลฟ์สดได้หรือว่า เราไม่สามารถที่จะบันทึกหลักฐานอะไรไว้ได้เราไม่รู้ว่าคฝ.จะใช้ความรุนแรงกับพวกเราหรือเปล่าหรือว่า เขาจะจับเราออกมาในรูปแบบไหนเพราะว่าเขาก็ไม่เคยทำตามขั้นตอนอะไรอยู่แล้วค่ะซึ่งก็ฝากทุกคนติดตามด้วยอย่างที่ยาใจได้พูดไปเมื่อกี้ว่าวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยไม่รู้ว่าขั้นตอนเขาจะให้เรา จับเราขังนานแค่ไหนอะไรยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ แม่พูดอะไรหน่อยเนาะ
เรากำลังทำกับข้าวอยู่ตามใครลูกเคย เขาก็มาจับเราเราบอกว่า มาจับเราไว้ป้าเป็นแม่ครัวเหรอเราบอกใช่ บอกเขาออกมาเลยออกมาเลยอยากโดนจับเหรอเราบอกแล้วแบบนี้ไม่ได้จับเราเหรอเราว่าอย่างนี้เราขอเคลียร์ของก่อนได้ไหมถ้าเข้าของเราเสียหายไปจะทำไงเขาก็ให้เราทำเราก็เก็บไข่ลูกเขยปิด ฟิล์มมาไว้สองถาดเขาบอกป้าออกแล้วเราบอกเรารู้แล้วว่าเราจะออก เราขอเก็บของอีกนิดหน่อยเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบออก เราเลยต้องจำใจออกเพราะข้าวของเราเยอะมาก แค่นี้แหละจ้ะ
ครับสวัสดีครับ เมื่อสักครู่นะครับ เจ้าหน้าที่คฝ.ได้มีการ สลายอย่างโดยไม่ชอบธรรมนะครับ ยังไงขอให้พี่ๆทุกคนแฟนเพจพันมีออฟนาชีนะครับ ติดตาม สถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้พวกเราถูกขึ้นรถไปจำนวน 30 คนนะครับ นะครับ เราไม่รู้ว่าเราจะไปยังไงต่อ นะครับ
สวัสดีครับก็ อย่างที่หลายคนได้บอกไป นะครับคือเป็นการจับกุม ของเจ้าหน้าที่ที่ ไม่ทำตามขั้นตอนนะครับ ก็ อยากฝากนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ ติดตามกรณีนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับไม่รู้ว่าเรา จะถูกนำตัวไปที่ไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลย ซึ่งเราคาดว่าน่าจะไปที่ตชด.ภาค 1นะครับ
ไลฟ์สดนะคะจากรถตำรวจนะคะตอนนี้ทุกคนโดนยึดโทรศัพท์ทั้งหมดและ โดนควบคุมตัวนะคะขึ้นรถโดยไม่มีเวลาเก็บของเจ้าหน้าที่มาตั้งแต่ตอนเช้าเราไม่สามารถเตรียมตัวได้เลยทุกคนนอนหมดนะคะกระชับพื้นที่เข้ามาแล้วเราเนี่ย คือโดนบังคับโดยที่ไม่ได้เก็บของสำคัญของตัวเองนะคะทุกอย่างในบ้านทะลุฟ้าเจ้าหน้าที่ควบคุมหมด รวมถึงโทรศัพท์ด้วยนะคะทุกคนจะมี number ที่แขนนะคะ ก็ ช่วยติดตามด้วยนะคะว่ารถคันนี้จะพาพวกเราไปไหนนะคะรถคันนี้มีเกือบ30คนนะคะรวมถึงคนแก่และเด็กด้วย ก็คือถ้าใครได้ดูไลน์นี้นะคะก็ช่วยแชร์กระจายข่าวออกไปนะคะแล้วก็จะแจ้งสถานที่นะคะแต่ตอนนี้ก็คือว่าออกจากหมู่บ้านทะลุฟ้าแล้วขึ้นทางด่วนมาโดยที่เราไม่รู้ว่าจะพาเราไปไหน ก็ ใครที่ดูนะคะช่วยแชร์ออกไปให้หมดนะคะสลิมไม่ต้องเสือกอีสัตว์ ให้คนที่ตามมานะคะช่วยติดตามด้วยว่าตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่จับการสลายแล้วของทั้งหมดจะไปเก็บที่ไหนใครไปที่หมู่บ้านทะลุฟ้านะคะเห็นเจ้าหน้าที่เก็บของช่วยแจ้งให้ด้วยเป็นพื้นที่สน.นางเลิ้งนะคะติดฝั่งซ้ายทำเนียบเป็นดุสิตนะคะ รายงานข่าวสดค่ะตอนเช้าอีสัตว์ไม่ได้แปรงฟันเสื้อในกูก็ไม่ได้ใส่ค่ะ ไอ้เหี้ย มาแบบนี้เลยค่ะดูเลยค่ะ คือตื่นมาแล้วเป็นแบบนี้เลยคือกำลังนอนทุกคนกำลังนอนไม่มีเวลาเตรียมตัวไม่มีเวลาทำเหี้ยเลยค่ะขี้ก็ไม่ได้ขี้ค่ะ ใครตามมาก็ช่วยตามให้ด้วยนะคะและอุปกรณ์ทุกอย่างของคนในหมู่บ้านนะคะรวมถึงเครื่องครัวแล้วก็เครื่องนอนทุกอย่างนะคะพัดลม โทรศัพท์มือถือทุกคนโดนยึดหมดนะคะ ช่วยติดตามด้วยว่าเขาจะพาเราไปไหน เพราะว่าทุกคนโดนรวบมาหมดเลยนะคะโดยที่ไม่มีเวลาเก็บของโทรศัพท์โดนยึดด้วยค่ะ เสื้อในก็ไม่ได้ใส่อีเหี้ยมึงดูลมกูสิตั้งขนาดเนี้ย นอนอยู่อ่ะ ใครตามก็ตามนะคะแล้วช่วยตามด้วยนะคะว่าจะไปอยู่ไปที่ไหน จากแยกนะคะจากแยกทำเนียบขึ้นทางด่วนมานะคะ แล้วยาวเลยตอนนี้อยู่บนทางด่วนนะคะอัดกันเป็นปลากระป๋องคือทุกคนไม่มีเวลาเตรียมตัวและทำอะไรเลย เดี๋ยวจะมีการปักหมุดนะคะว่าจุดสุดท้ายของเราจะไปถึงที่ไหนตอนนี้ทุกคนแบบว่าเหมือนปลากระป๋องอะค่ะ โดนรวบขึ้นรถหมดเลย สลิมไม่ต้องเสือกนะอีสัตว์ เดี๋ยวก่อนอีดอกจะด่าให้ไม่มีเวลาด่า ตามค่ะตามช่วยตามด้วยนะคะไม่รู้ว่าจะพากันไปไหน รายงานสดจากรถตำรวจที่แออัดและไม่มีแอร์แอร์ก็ไม่เย็นอีสัตว์ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมา
รีบเหรอ
อันนั้นสำคัญนะเจ๊ เดี๋ยวเล่าให้ก่อน
ฝากติดตามของที่โดนสลายอยู่ที่หมู่บ้านนะครับฝากใครที่ว่างๆใครที่ อยากช่วยไปช่วยตรงนั้นก่อน
มันจะให้เข้าไหมล่ะ
ไม่
รองเท้ากูโคตรแพงอีสัตว์เสื้อผ้ากูอ่ะ
มัน ต้องรีบไปดูของมันน่าจะเป็นสอนอนางเลิงนะครับ ต้องไปกดดันช่วยกันนะคือไม่งั้นมันก็ทำลายของของพวกเราหมดเลยนะ
ข้าวของไปเยอะ
ไม่งั้นเราจะไม่ได้ของคืนแล้วก็จะไม่ได้มี
ข้าวของเลย
ทำลายอ่ะซื้อคืนกูได้อีสัตว์
พื้นที่สน.นางเลิ้งนะคะข้างทำเนียบรัฐบาลเป็นเขตดุสิตนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีใครได้เก็บมาสักคนเลยนะคะ
ข้าวของเยอะแยะเราไปดูข้าวของด้วย
ข้าวของทุกอย่างนะคะถ้าใครได้ไป
ไม่ได้เก็บมานะคะ
ในนามแฟนวันนี้ปลดแอกครับผมตอนนี้ ผมโดนคสหรือตำรวจที่ใช้ความคุกคามความรุนแรงโดยที่ไม่มีการเจรจาอะไรทั้งสิ้นตอนนี้ผม
ร้อนอีเหี้ย
กำลังลงทางด่วนเพื่อไปตชด.นะครับแล้วก็คือ อยากฝากทุกคนที่ว่างวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ให้ไปกดดันหน้าตชด.นะครับผมก็เลย อยู่หมู่บ้านเฝ้าเต็นท์เฝ้าอะไรนะครับก็อยู่ดีๆก็มีคสมาลงก็นี่ก็คือหลักฐานนะครับ ที่เขาเขียนนำเรือไว้แล้วก็ผมอยู่ อยู่เนี่ยครับเขาเขียนว่าหลักฐานไว้เป็น number เราก็ไม่ใช่
ทุกคนจะมี number ที่แขนนะคะ แล้วก็เขียนแล้วก็ยึดโทรศัพท์ไปทุกคนเลยนะคะ
แล้วก็ คือ อุปกรณ์ทุกอย่างสื่อสารแล้วก็ยึดไปหมดแล้ว แล้วก็คือเรา คือมีความรู้สึกเราไม่ใช่นักโทษนะครับ จริงๆก็คือนี่คือที่เรานั่งอยู่กันบนรถของตำรวจตอนนี้ก็คือแบบ30ชีวิตนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนนะครับ ที่ว่างสะดวกมาหรือ ไปกดดันหน้าตชดหน่อย ได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ผมในนามของ
ด่านเก็บเชียงราก
ผม
ตอนนี้อยู่ที่ด่านเก็บพิเศษเชียงราก
ตชดแล้วครับ ฝากด้วยนะครับทุกก็มีน้องเยาวชนอยู่ใน รถคันนี้ด้วย ก็ฝากให้ เข้าใจกันว่าตอนนี้เราอยู่ตชดนะครับ
คือคนโดนเตะอยู่ข้างหลังอ่ะ ออกไปโดนเตะอะเด็กผู้หญิงวิ่งมาบอกอ่ะ ป้าจะวิ่งไปดู
ไอ้เหี้ยเด็กอาชีวะนะเว้ยเป็นคนทำคอขอดันเข้ามาไอ้เด็กผู้หญิงอะ ที่มันโวยวายโวยวายที่ฉันเป็นใครวะ
แล้วเราวิ่งมาบอกเขาก็โดนเตะไงคนวิ่งมาบอกเรา
ไม่มันน่ะเป็นคนทำให้คอฝอดันเข้ามา ไอ้เด็กผู้หญิงคนนั้นแหละ
นี่มันวิ่งเข้ามานะ
ใช่มันไปทำอะไรเขาไม่รู้
เฮ้ยแต่ว่ากูได้วอลมาส่งตัววอลอยู่นี่นะ มีใครจะเก็บไปรักษาไหม เขาจะยึดไว้อะกูเสียดายจัง
มีโทรศัพท์ใครไม่ได้ล็อกรหัสปะเนี่ย
ที่
ปิดเครื่องไปแล้วอ่ะ
แบตหมด แบตหมดล็อกรหัสแล้วทุกอย่าง
ตอนนี้เขาจะพาเราไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ตอนแรกแจ้งว่าจะพาไปใกล้ๆตอนนี้ขี่มานานแล้วนะครับ
กูไม่มีตังค์ซื้อใหม่แล้วเนี่ย ถ้าไม่คืนนะไอ้เหี้ย
พอดีอยากได้เครื่องใหม่พอดีแต่แม่นะให้ใช้แม่ฟาดก่อนเลยจ้ะ ที่ฉันมีเขาแบบว่า
โอ้กระเป๋าไอ้นู้นเลยอะมันไม่ได้เอามาให้
ไม่ถ้าเผื่อไลฟ์อันนี้เสร็จก็เก็บไว้ไลฟ์นี่ต่อก็ได้เผื่อแบบมัน
เก็บไปไลฟ์ก็ได้
เก็บไว้ไลฟ์ตอนอยู่ก็ได้เดี๋ยวแบบ ตอนนี้นะคะ ทุกคนโทรศัพท์พวกเราโดนยึดไปหมดทุกคนทุกเครื่อง
ใช่
เหลือไม่กี่คนนะคะที่ยังใช้ได้ส่วนเราเหลือแค่ iPad แต่ไม่มีเน็ตใช้แล้วก็เหลือแค่เครื่องนี้เดี๋ยวจะเก็บแบตไว้ก่อนแล้วถ้าถึงที่หมายเดี๋ยวเราจะไลฟ์ให้เห็นอีกรอบนึงนะคะ